สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอช่อง ติวเตอร์ and เตตัส Channel วันนี้ติวเตอร์จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่ปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับในที่สุดแล้วก็เดินทางมาถึงปิ่นฟ้าฟาร์มแล้วนะคะเย้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปกันเลยนะครับ และตอนนี้ติวเตอร์ก็มาเจอ แฮมสเตอร์นะคะ
อุ๊ย น่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนๆ น้องๆเห็นไหมคะ น่ารักมาก โอ
มีตัวเล็กด้วยนะคะเพื่อนๆ
้ตัวเล็กๆ อุ๊ย ตรงนี้น่ารักมากเลย อุ๊ย มีอะไรอีกอ่ะ
ตรงนี้ มีอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดูว่าหนูเจออะไรอีก กระต่าย
อะไรอ่ะ มันคือ
กระต่าย
กระต่าย น้องๆเห็นไหม น่ารักมากเลย กระต่ายน้อย อุ้ยกินน้ำดูกินน้ำดูกินน้ำ อุ้ยดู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  อุ้ยดูดูดน้ำก็เป็นอ่ะ โอ้แล้วก็มีอะไรอีกปีเตอร์
นกครับ นกนี่เป็นนกอะไรครับแม่
อันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่านกนกอะไรเพื่อนๆรู้จักไหมใครรู้จักคอมเมนต์ใต้คลิปเลย นี่คือนกอะไร อุ้ยแต่สวยมากเลยอ่ะ มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง
โอ้มีหลายสีมากแม่พูดไม่ถูกเลยนะครับ
เออ <laughs> น่ารักมากเลย อ่ะเดี๋ยวติวเตอร์พาไปดูตรงนี้ก็จะมี
โอ้
อุ้ย อันนี้คือเต่า
ตัวเต่าโอ้เต่าตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ
อุ้ยเต่า อืม นี่คือเต่า อุ้ยทำไมน่ารักจังเลย อันนี้สงสัยจะเป็นตัวเล็ก อันนี้จะเป็นตัวอันนี้จะเป็นพ่อหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับพาเพื่อนๆไปดู
อืม
สัตว์ที่ตกใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแฮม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 ลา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 
ว้า ว งูหลามตัวนี้เขาชื่อน้องเป็ดนะคะน้องๆ
นี
เห็นไหม่เอ
ชอบ่กินเป็ดแน่นอนเลยครับเพื่อน
ย โอ้ เขาชื่อเป็ดเขาไม่ได้ชอบกินเป็ด ติวเตอร์ตลกแล้ว
โอ้
ตอนนี้เขากำลังนอนนะคะ
ยกจับ
อุ้ยดูดูใกล้ๆกัน อืม ไม่ได้หลับนะ เขานอน น้องๆเห็นไหมคะ โอ้โห
โอ้ย
ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มเราก็จะมี ของมากมายให้ซื้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ บรรยากาศสวยเลยนะคะ น้องๆอยากมาให้คุณพ่อคุณแม่พามาได้นะ ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มนะคะ สวยมากเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ มีต้นไม้
เลยนะครับ
อะไรนะ อันนี้คือนกแก้ว น้องๆเห็นไหมตัวใหญ่มากเลย อันนี้คือนกแก้วนะคะ นกแก้วนกแก้ว อุ้ย ดูเชื่องมากเลยอ่ะ เกาะอยู่ตรงถังแก๊ส นี่ติวเตอร์ ติวเตอร์มันมีตรงนี้ด้วยนะ มีบ่อบัวตรงนี้ด้วย แต่ว่า ลงไปไม่ได้ เดี๋ยวเตต้าจะลงไปตาม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน ไปดูนกยูงกันนะคะ น้องๆไปดูนกยูงกัน เดี๋ยวติวเตอร์พาไปดูนกยูง อุ้ยดูนกยูงดูนกยูง
นี่ครับเพื่อนๆคือนกยูง
อุ้ย นกยูง น้องๆเคยเห็นไหมคะนี่คือนกยูงนะ คือตอนนี้ก็คือหายากแล้วหาดูได้ยากแล้วนะคะ นี่ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มเรามีนกยูงด้วยนะ น้องดูแพะนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกก็จะแฉะๆหน่อยเนาะ ฝนตกก็จะแฉะๆหน่อยนะ แต่แฮะ
บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆดูสิครับ ลมเย็นสบายเลยนะครับเพื่อนๆใครที่ข้ามมาหานี้แบบจะเย็นมากเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะคะน้องๆนะ
หาอะไรเย็นๆกินนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ
ตรงนี้มีมีมีตรงนี้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ
โอ้เพื่อนๆตรงนี้ก็สวยนะ มีบรรยากาศให้ถ่ายรูปเย็นด้วย แล้วก็สวยอีกด้วยนะครับ ก็ร่มอีกด้วยนะครับ ตามมาเลยนะครับ โอ้ โอ้
โอ้ยน้องๆเห็นไหมตรงนี้มีชิงช้าด้วยติวเตอร์ ที่ปิ่นฟ้านี่มีที่แบบให้เด็กเดินเล่นเยอะมากเลยนะคะน้องๆนะ
สนุกมากเลยนะคะไป
ติวเตอร์ชอบใจใหญ่เลยนะคะ
มีสะพานให้เด็กเสียวๆด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ อ่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะจะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยง
มีสะพานให้เด็กเสียวด้วย เออ
ไก่ ปิ่นฟ้านี่จะใกล้ๆบ้านของติวเตอร์นะคะ
ใกล้มากเลยนะครับ
นี่ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วก็ จะไปให้อาหารปลากันนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนิดนึง
เข้าไปโซนอาหารเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นมุมให้ถ่ายรูปนะคะ น้องๆสวยมากเลยอ่ะเนาะ จัดมุมได้แบบสวยมากนะคะ นี่เราก็จะมานั่งถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนอาหารไปกินข้าวก่อนนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ จะมีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ มีไอศครีม มีพิซซ่า มีเฟรนช์ฟรายนะคะ
ดูไหมแม่
แล้วก็มีริมน้ำนั่งแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราลงไปนั่งแพหาอะไรกินกันนะคะเพื่อนๆ
โอเค ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ลูก ลงไปตรงนี้
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
โอเค เตตัสบอกเยี่ยมเยี่ยม โอเคครับ เตตัส เตตัสไม่ยอมให้จับเลยอะ เตตัสจะไปอย่างเดียวเลยน้องๆ
มีที่ให้นอนเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครที่นอนดิ้นมานอนเนี่ยตกน้ำแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆ
ไปเลยมีมีมีให้อาหารปลาด้วยนะ อ่า ต้องระวังต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม
ผู้ใหญ่นะคร่
ถูกัต้องแล้วนะคะ
บ หนังสือสั่งครับ นี่เปิดมาหน้ายี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดมีอาหารเยอะแยะ อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือ กับข้าวมันไก่ แล้วก็พิซซ่า แล้วก็ แต่พวกไอศกรีมนะคะเพื่อนๆมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับพ่อ
น้ำ
น้ำครับ นี่ก็จะเป็นพวกยำอะไร ยำกุ้ง ยำกุ้ง ยำมะเบิกแล้วก็ยำอะไรไม่รู้นะครับมีหลายอันเลยนะ อย่าง อย่างนี้นะครับ โอ้เป็ดหันตัวมาแล้วเพื่อน เพื่อนมีปลาด้วยนะครับ มีให้อาหารปลาด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้เป็ดกินน้ำ <laughs> เอาเอาปลาปลาจาก เดา ปลาตัว โอ้ no โอ้ no โอ้เพื่อนๆมีปลาคาร์ฟด้วย โอเค ตรงนู้นก็จะมีให้ปั่นเรือเล่นกันนะคะเพื่อนๆ
แย่เลยอ่ะ
เพื่อนๆคะเดี๋ยวมาดูติวเตอร์ให้อาหารปลากันนะคะ
เอาให้ทีละหน่อยนะพี่บัส
นี่นะคะเพื่อนๆว้าว โอ้เพื่อนๆปลากินใหญ่เลย อ่า
สาดไปนู่นสาดไปไกลๆ
โอ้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  ว้าว เอาเพื่อนนะครับนะครับ เอาเพื่อนนะครับนะครับ โอ้มาอะไรไม่รู้สีชมพูสีฟ้า
ติวเตอร์ให้ทีละหน่อยทีละเตอร์ ให้ ให้ทีละนิดลูก
โอ้ปลาตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เสร็จค่อยอันนู้น โอ้ แม่ แม่ น่าจะปลาตัวใหญ่นะครับเพื่อน เพื่อนๆครับตอนนี้ติวเตอร์สบายมากเลยครับ ตรงนู้นไม่มีเปลนะครับแต่ว่าตรงนี้มีเปลผูกกับไผ่นะครับ ตอนนี้ติวเตอร์ก็นอนรอ แม่ทำ รอก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ ติวเตอร์ก็กิน กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ
โอ้โหมือมือ ดูมือติวเตอร์เพื่อนๆติวเตอร์อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากกินไม่อยากหยุดนะครับ
<laughs> อืม ติวเตอร์กินเกลี้ยงเลยอ่ะ พิซซ่าเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ เดี๋ยวติวเตอร์จะรอกินไอติมอีก
ใช่ครับ เรียวเรียวกิน ในที่สุดไอติมก็มาเลยนะครับน่ากินมากเลยนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวติวเตอร์จะมากินกันเลยนะครับ โอ้ย <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยว
ถือดีๆเดี๋ยวก็หก
เนี่ย
เห็นไหมนะ
ว้าว
ติวเตอร์กำลังไปปั่นเรือเล่นนะคะ น้องๆ เดี๋ยวติวเตอร์กำลังสนุกเลย บรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนอยากจะมานะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่พามาได้เลย นะคะ ติวเตอร์กำลังสนุกเลย บรรยากาศดีมากๆนะคะ
เพื่อนครับตอนนี้ปั่นอยู่นะครับ
เรือปั่น
ปั่นเรือปั่นอยู่นะครับ
วิวด้วย
นี่ครับ
มันต้องปั่นพร้อมกันหรือเปล่า ถ้าเลี้ยวขวาเราปั่น
เตตัส ติวเตอร์เตตัส ฮัลโหล สนุกใหญ่เลย
ครับคลิปนี้ติวเตอร์ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ติวเตอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย